หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา ร่วมกันพัฒนาเพื่อ
ในห่วงของวันที่ 19-21 ธันวาคม 2566 กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมเครื่องจักรกลปฏิบัติงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2567 งานขุดดินด้วยรถขุดเดิมความกว้างเฉลี่ย 20 เมตร ยาว 3,300 เมตร ลึกเฉลี่ย 2.2 เมตร ให้ได้ความกว้างเฉลี่ย 20 เมตร ยาว 3,300 เมตร ลึก 3.5 เมตร ผลของการปฏิบัติงาน 23.2% เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีน้ำใช้ในการทำเกษตร ณ พื้นที่ของหมู่ที่ 7 บ้านหนองยาป้องตำบลจระเข้เผือก อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 1 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมเครื่องจักรกลในการปฏิบัติการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2567 งานซ่อมผิวทางจราจรลูกรังกว้าง 5 เมตร ระยะทาง 2,700 เมตร เพื่อประชาชนในพื้นที่ได้สัญจรไปมาได้อย่างสะดวกมากขึ้นซึ่งผลของการปฏิบัติงาน 95% ณ พื้นที่หมู่ที่ 7 บ้านหนองยาป้องตำบลจระเข้เผือก อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี
พวกเราเหล่านทพ เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย สามัคคีร่วมกันเพื่อประชาชนไทยป้องกันภัยพิบัติความขัดสน ทำสงครามสู้รบกับความยากจน รวมมวลชนสร้างสรรค์ความมั่นคง